ดึงออกมาแล้วมันไม่มีอะไรอะ
มันมีอ่ะมันมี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 
ดึงก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องดึงก็ได้
โอ้ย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 เล่นบทนอน
เพราะว่าครั้งที่แล้วมันหลอกผมอย่างนี้เว้ย
<laughs>
อันนี้วันเกิดจริงๆ
อ่ะ
อันนี้ต่อหน้าคนหลายคนเลย
ผม
ผมจะไปกล้าหลอกคุณได้ไง
3,000 4,000 คนอ่ะ
ผมจะลองดูว่าคุณจะใจร้ายกับผม
เออ
มา
จุ่มเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
คุณพระ เดี๋ยวเตรียม กันเลยนะคะเตรียม
เตรียมเลยครับเตรียมทิชชู่เปียกเลยครับ
ทิชชู่เลยนะคะ เตรียมล้างมือนะคะ อืม เฮ้ยจริงเหรอต้องทำอย่างนี้จริงเหรอ เฮ้ย เปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
จุ่มเข้าไปสิไม่ใช่ล้วง
จุ่มอ่ะจุ่มจุ่มก็จุ่ม
จุ่ม จุ่มแล้วดึง จุ่มแล้วดึง
อ่ะมาพ่อมาพ่อ เจมีไนน์
นี่ไงดึงดึงดึงออกมานี่เจอแล้ว
ตะเกียบ
เออ
มันมีไหมอะ เจมีไนน์
เจมส์เฉลยเร็ว
อะไรไม่ใช่ผม
มันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่อีกชั้น
มันอยู่ชั้นหนึ่ง
โอ้โหยังไม่หยุด